ผมภูมิใจจริงๆอย่างที่ผมบอกแล้วว่าผมภูมิใจและก็ดีใจที่กรรมการของผมเข้มแข็ง และแข็งแรง นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกตรงว่าผมเองเนี่ยอยากจะปลดตัวเองแล้วก็อยากจะปลดพวกเราที่แก่ๆเฒ่าๆบางคนเรียกเฒ่าเนี่ยผมอยากจะปลดออกให้หมดเลยจริงๆเจ็ดสิบกว่าแล้วอยู่ทำไมนะ นะฮะเอาแย่กันเล่นนะฮะแย่กันเล่นแย่กันเล่นนะฮะผมแย่กันเล่นแต่จริงๆแล้วเราจะผมพยายามจะไปสร้าง สร้างยังบัตร สร้างเด็กรุ่นใหม่ นะครับ ขอเวลาผมสักปีสองปีพยายามจะสร้างเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับสมาคมพวกเราเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วเรียนตรงๆนะครับพยายามหาคนเด็กหนุ่มๆนะครับที่เป็นลูกหลานของเกษตรกรลูกหลานของชาวบ้านลูกหลานของผู้เลี้ยงสุกร มาเสริมมาเสริมพวกผมมาเสริมสมาคมนะครับเมื่อเราวางงานได้ปล่อยงานได้เราจะได้ค่อนข้างที่จะทำงานได้บรรลุธรรมที่ต่อไปไม่ใช่หมดรุ่นเราแล้วมันขาดรอยต่อ นะครับพยายามอยากจะหามากๆเลยเรื่องบัตรตัวนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ